สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ที่ฮักแพงเมิดสู่คู่สู่คนสู่หม่องสู่บ่อนพี่น้องเอ้ย สบายดียามบายบายพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็พบพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับช่องพ่อน้องมินนี่คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย ย่านพี่น้องลืมเนาะ ช่องหยังเด้ภาษีว่า
เออลงจะดึง
เฮิงๆจังได้ลงเทื่อนึงพี่น้องเนาะ คลิปก็ได้ บ่ได้ค่อยลงปานใด บ่ค่อยมีเวลาเฮ็ดคลิปพี่น้องเนาะ เว้าง่ายๆซะ
ค่ะ ขณะนี้บ่แม่นเวลาสิ ถ่ายคลิป สบายดีพี่น้อง เอาเบิ่งหัวมันก่อน
ช่าง โอ้โธ่ สุกอยู่บ่นี่ คือบ่แดงปานใด
เรือ
กาบหนาบ่จ๊ะ
เนาะ
โดย แม่น้องมินเพิ่นอยากหมากโมพี่น้องเอ้ย ก็เลย ซื้อมาสู่เพิ่นกิน
กาบหนาเลย บ่ได้ลอกกาบได้ เฮ็ดเป็นเพียงเป็นเพียงโลด มันจะคัก
แซ่บบ่
มันจะแซ่บ
จัดไปฮะ เท่าเนาะ
กาบหนาดีพี่น้องเอ้ย
กาบหนาเนาะ มันก็ได้กินหน่อยนะนี่ มีแต่กาบเพิ่น
ชิมก่อนนะ
เอาซิมซิมซิม
หวาน
หวานบ่
นั่นแหละ
แซ่บบ่
แซ่บ
เสียงกินเป็นตาแซ่บเนาะ นี่จักหน่อยสิเอาข้าวปุ้นมาสู่พี่น้องงัดพี่น้องเนาะ กินทั้งหวานกินทั้งข้าวปุ้นนำเนาะ
สิพาพ่อน้องมินกินนี่ ผ่าเป็นอัน
เบี้ยงเป็นเพียง
เป็นเพียงเลย
ไปงัดกับข้าวปุ้นพี่น้องเนาะ
เฮ็ด
ขอบคุณ FC สู่คู่สู่คนเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ที่เป็นห่วงแม่น้องมิน
ขอบคุณหลายๆ พี่น้อง
ตอนนี้กะ
ขอบคุณเบิดสู่คู่สู่คน คิดฮอดคือเก่า
คิดฮอดคือเก่านางวะ ตอนนี้เพิ่นกะดีขึ้นหลายแล้วพี่น้องเนาะ สิพาหมากโมไปกินกับข้าวปุ้นพี่น้องเนาะ ขอบคุณหมดสู่คู่สู่คนและพี่น้องที่เป็นห่วง
ในมาหลายเนี่ย
มาเด้อพี่น้อง ข้าวปุ้น ข้าวปุ้น โดนเติบแล้วบ่ได้กิน ล่าสุดก็สงสัยตั้งแต่อยู่บัวคำพู้นแหละข้อยนะ กินเดือนละเทื่อกินข้าวปุ้น โอ้ย หมดเนี่ยกัด ผักของเฮาก็มีอันนี้เพราะพี่น้อง กะหล่ำปี แต่ว่าเฮาบ่ให้แม่น้องมินกินดอกพี่น้องเนาะ ผิดเพิ่นว่า FC เพิ่นก็แนะนำเข้ามาอยู่ แม่น้องมินห้ามกินเด้อว่าซั่น กะหล่ำปีบ่ให้กิน น้ำยาอันนี้น้ำยาตีนไก่พี่น้องเนาะ แซ่บแท้แน่นอน FC เพิ่นก็เป็นห่วง ขอบคุณหลายๆ พี่น้องเอ้ย ก็แนะนำกันเข้ามาหลายอย่างเนาะ เฮาก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆ พี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง แซ่บๆ แซ่บๆ ตีนไก่ ลงมือเลยเด้อพี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาเด้อ โทรแล้ว แซ่บพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้อง กินข้าวปุ้นเด้อแม่ใหญ่
เอาเลย ชื่อที่นี่บ่หมกโมค่ะ
โดย
เออ แดงงามเลยเนาะ ข้อยย่านเป็นหากรนี่เขามารุ่นนะเขาซื้อ
ขาวแม่แลดแม่ใหญ่
มาผ่าแล้วก็ให้หัวหน้าผู้สาวค่ะเขาไป คือเขาใช้สีหน้าให้โค
ผัดเหี่ยวๆ เนาะ
ว้าว ตัวเองว่าตายค่ะ เอาหลักฐานออกไปแล้ว ว่าบ่สุกแล้วมาคืนเอาตัวมาให้คืนเลย เขาก็เอาบ่วงเจาะให้ เจาะหมากหนึ่งก็ยัง เจาะหมากสองก็ยัง เจาะหมากที่สาม
แม่น ชุดก่อนน่ะมีแต่หมากโมเหี่ยว นี่ไปเฮ็ดงาน คนละคนไรกับผู้ใหญ่นะ ไปเฮ็ดงาน
นี่คนละคน
จะว่าคนเดียวกัน
แม่น แม่นมือสองนะ
แม่นสอน
ฮะ
แม่นจะไปสอนลูกผู้ใหญ่หน่อย
FC ก็ดีใจเนาะ เห็นเฮาออกคลิป เฮาก็ดีใจพี่น้องเอ้ย ที่ได้ออกคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกัน FC เพิ่นก็เป็นห่วงหลาย จวดจัด
บ่
2 นาที แนวแก้เผ็ดก็มีพี่น้องเอ้ยบ่ต้องห่วง กินบ่
เสียเสียอยู่ทางหลัง
กองเชียร์
กองเสียอยู่หลังกล้อง เรียบร้อยจำหมูใส่ได้
ได้กินแนวแซ่บพี่น้องเอ้ย คิดฮอดลูกคิดฮอดแม่ ถ้าแม่ก็จักกินหยังอยู่หยัง มื้อก่อนนั่นโทรหาเพิ่นอยู่แต่ว่ามื้อนี้ยังบ่ได้โทรพี่น้องเอ้ย ดีแน่แต่ป้านุ่ยอยู่บ้าน ถ้าแม่นป้านุ่ยลงอยู่ในยุง แฮงสิอุกเฮานะ ป้านุ่ย น้องแอนจี้ อยู่ใกล้ ยามเขาเจ้าได้แนวกินเขาเจ้าก็เอามา สู่แม่ใหญ่กิน เทื่อกับเจนนี่ได้แนวอยู่แนวกินขึ้นมาส่ง เผ็ดเผ็ดกินมาเผ็ด ใกล้หนทางพี่น้องเอ้ย เสียงคลึงครึงครั่ง รถใหญ่เพิ่นผ่าน ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บพี่น้องแซ่บ คักคักคัก เผ็ดเผ็ดพี่น้องเอ้ย มา แก้เผ็ดก่อนพี่น้องเอ้ย สุดยอดพี่น้อง หวาน หมากโม ซื้อนะใกล้ๆ นี่พี่น้อง เพิ่นมานั่งขาย หน่วยละ 10,000 เผ็ดพี่น้องเอ้ย มาโต เบิดสองเพียงแล้วยังบ่เซาเผ็ดพี่น้องเอ้ย เผ็ดพี่น้องเอ้ย กินบักโมเบิดสี่ห้าเพียง <coughs> ยังบ่เซาเผ็ด โพดโพ เผ็ด เหื่อสัตว์ออก สุดท้ายนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ พี่น้อง FC สู่คู่สู่คน สู่หม่องสู่บ่อน ขอบคุณหลายๆ เนาะ ทุกคำอวยพร ขอบคุณทุกกำลังแฮงใจ <coughs> เพิ่นกะ โอ้ ให้ส่วงให้เซาไวๆ ได้กลับ จั่งสิได้กลับเมืออยู่นำครอบนำครัวนำเอื้อยนำน้อง ให้ส่วงให้เซาไวๆ จั่งสิได้เมืออยู่นำลูกนำเต้า นำครอบนำครัว เพิ่นว่า อวยพรให้เนาะ ขอบคุณหลายๆ พี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกกำลังแฮงใจคือเฮาว่าแหละ เพราะเฮากะขอให้ FC สู่คู่สู่คนพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงเนาะ ความเจ็บก็บ่ให้ได้ ความไข้ก็บ่ให้มีเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง สบายดี